พ่อค้าขาหมูจะไปคู่ควรกับหมอใหญ่ได้ไง ประโยคเดียว แต่แทงลึกกว่ามีดในครัว ผมยืนอยู่หน้าร้าน มือจับทัพพี หัวใจสั่นเหมือนถูกตัดสินทั้งชีวิต ทั้งที่ยังไม่มีใครรู้เลยว่าผมผ่านอะไรมาบ้าง และคำดูถูกในวันนั้นกำลังจะเปลี่ยนชีวิตผมไปตลอดกาลผมไม่เถียง ไม่พูดสักคำได้แต่ก้มมองหม้อขาหมูที่เดือดอยู่ตรงหน้า แล้วถามตัวเองเบาๆว่า หรือจริง ๆ แล้ว ผมไม่ควรยืนอยู่ตรงนี้ตั้งแต่แรก ผมชื่อภพพ่อค้าขาหมูในตลาดเก่า ร้านเล็ก ๆ หลังคาสังกะสีที่ต้องตื่นตีสี่ต้มขาหมูสูตรพ่อ สูตรเดียวกับที่เลี้ยงผมมากับแม่ ส่วนเธอ ชื่อหมอออน หมอใหญ่ประจำโรงพยาบาลจังหวัด คนที่ทั้งเก่ง ทั้งขยัน และไม่เคยถือตัวกับใคร เราเจอกันเพราะขาหมู วันนั้นเธอเข้าเวรดึกไม่มีแรงจะไปหาร้านหรู แค่แวะตลาด ซื้อขาหมูใส่กล่อง แล้วพูดว่าร้านพี่อร่อยเหมือนเข้าบ้านเลยนะคะ ผมไม่รู้ว่าเธอเป็นหมอ รู้แค่ว่าเธอเป็นผู้หญิงที่พูดแล้วทำให้เหนื่อยน้อยลง ชีวิตผมไม่เคยมีคำว่าเลือก พ่อจากไปตอนผมเรียนไม่จบ ผมเลือกหม้อขาหมูแทนเสื้อครุย คนในตลาดมองผมเป็นแค่พ่อค้า แต่ผมรู้ดี หม้อนี้คือความหวังของบ้าน คือค่าเทอมหลาน คือค่ายาแม่ หมอออนเริ่มแวะมาทุกเช้า บางวันยืนคุย บางวันช่วยเช็ดโต๊ะ จนวันที่ผมรู้ว่า